สวัสดีครับผมวรุษนะครับจากเพจขายที่ดินสุพรรณบุรีหรือที่สวนสุพรรณบุรีนะครับวันนี้ผมมาทำตามสัญญาแล้วครับใครที่อยากจะได้บ้านนะครับบรรยากาศดีๆเลยผมกล้าพูดเลยอันนี้เป็นบรรยากาศที่อยู่ท่ามกลางวิวภูเขาอยู่ไม่ไกลกรุงเทพนะครับอยู่ที่บ้านทุ่งดินดำนะครับอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนี่เองครับผมเดินทางนะครับจากเซ็นทรัลเวสเกตไปจนถึงตัวที่ดินเนี่ยใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองนะครับใครที่ ต้องการบ้านให้คุณพ่อคุณแม่นะครับเดินทางมา เยี่ยมวันเสาร์อาทิตย์ได้นะครับไม่เหนื่อยจนเกินไปเนี่ยก็สามารถที่จะมาเปิดคลิปนี้ไปนะครับแล้วก็ชมบรรยากาศบ้านไปว่าเหมาะสมไหมที่ท่านจะซื้อให้กับผู้ที่ท่านรักนะครับส่วน บางท่านนะครับที่ ไม่ได้มีลูกหลาน อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ เรียกง่ายๆว่าเกษียณแล้วหรือว่ากำลังจะเกษียณนะครับต้องการบ้านนะครับและที่สำคัญนะครับ <coughs> บ้านหลังเนี้ย มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเมื่อท่านซื้อบ้านหลังนี้ไปนะครับ ท่านเหมือนได้บ้านสองหลังเลยนะครับหลังแรกเนี่ยผมปรับปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนหลังที่2เนี่ยผมมองแล้วว่าถ้าปรับปรุงเนี่ยงบประมาณในการขายเนี่ยมันจะค่อนข้างสูงทำให้จับต้องยากนะครับเราก็เลยยังคงโครงสร้างเดิมไว้นะครับมีหลังคาเรียบร้อยมีเสามีคานให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เทพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับใช้งบประมาณในการปรับปรุงอยู่ที่ประมาณ 300,000 ถึง 500,000 บาทเนี่ยก็สามารถที่จะได้บ้านอีกหนึ่งหลังเลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับวัสดุอุปกรณ์ที่ท่านเลือกนะครับว่าจะเอาเป็นเกรดไหนดีขนาดไหนนะครับถ้ายิ่งวัสดุเกรดดีมากๆก็ราคาก็จะโดดขึ้นไปแต่ถ้าเอาแบบพออยู่ได้หรือว่าเอาแบบว่าไม่ต้องวิลิศมาหราอะไรมากนะครับเอาแบบธรรมดาเนี่ยก็อยู่ในงบที่ผมพูดไปตอนข้างต้นเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ ตอนนี้นะครับผมนั่งอยู่ที่ปั๊มบางจากนะครับถนนหมายเลข340นะครับซึ่งเป็นปั๊มเดียวกับคลิปที่แล้วที่ผมทำไว้นะครับก็จากตรงจุดนี้ครับเดินทางไปถึงตัว บ้านทุ่งดินดำที่เรากำลังจะพาไปชมนะครับใช้เวลาเดินทางประมาณสัก 1 ชั่วโมง 10 นาทีเท่านั้นเองนะครับไม่ไกลเลยยิ่งใครที่อยู่แถวบางบัวทองนนทบุรีเนี่ยถ้าได้บ้านหลังนี้ไปเนี่ยโอ้โหเดินทางกันประมาณ ชั่วโมง 15 นาทีเท่านั้นเองสบายๆเลยนะครับผม เอาละสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับขอเป็นกำลังใจให้ผมคนละ1 Subscribe 1ไลค์ด้วยนะครับผม บ้านจะดียังไงบ้านจะสวยยังไงผมพูดเนี่ยเชื่อถือได้หรือเปล่าแล้วก็บ้านเนี่ยวิวภูเขาสวยๆไหมเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผมไป ครับผมตอนนี้นะครับผมพาทุกท่านนะครับมาอยู่บนถนนหมายเลข 321 นะครับเส้นนี้นะครับจะวิ่งจากตัวอำเภอเมืองนะครับมาที่ตัวอำเภออู่ทองนะครับ ถนนที่เห็นตอนนี้นะครับก็จะเป็นถนน 8 เลนคอนกรีตสวยๆเลยครับผมตอนนี้ที่ผมวิ่งอยู่นี่ก็โอ้โห เป็นเวลา 9 โมงเช้านะครับเนี่ยครับ อยากให้สัมผัสกับความเจริญของบริเวณนี้ครับข้างหน้าทางด้านขวามือนะครับก็จะเป็นโรงพยาบาลธนบุรีสาขาอู่ทองนะครับแล้วก็เลยไปข้างหน้าซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ เปรมแมนชั่นอู่ทองนะครับก็จะเป็นโรงแรมที่ผมมาพักประจำเวลามาทำที่ดินที่เนี่ยนะครับก็จะนอนที่นี่ประจำเลยเป็นโรงแรมที่ราคาไม่แพงแล้วก็สะอาดมากเลยนะครับตอนนี้ที่เราวิ่งไปเนี่ย บนถนนหมายเลข321เนี่ยเราจะไปตัดกับหอนาฬิกานะครับใครที่เคย ดูคลิปวิดีโอผมเนี่ยเวลาผมมาที่หอนาฬิกาเนี่ยก็จะรู้เลยนะครับว่ามีทั้งปั๊มปตท.มีของกินมีตลาดมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับตรงนี้เป็นแหล่ง โหมีทุกอย่างครับข้างหน้าเนี่ยครับผมทีละอันนะครับก็จะเป็นเชลเป็นธนาคารธนาคารนี่มีเกือบทุกแบรนด์เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับใครที่มีรถไฟฟ้าเช่นเคยครับผมเดี๋ยวผมจอดก่อนนะครับใครที่มีรถไฟฟ้านะครับก็ ตรงไปแยก วงเวียนอู่ทองหอนาฬิกานะครับเลี้ยวขวาไปปุ๊บเนี่ยเราจะเจอกับปั๊มบางจากตรงนั้นน่ยก็จะมี EV Station Charge นะครับที่สามารถที่จะชาร์จรถไฟฟ้าได้แล้วก็แยกเดียวกันนะครับเราเปลี่ยนเป็นเลี้ยวซ้ายแทนนะครับก็จะไปเจอกับห้าง lotus ซึ่งเป็น lotus ใหญ่ของที่นี่เลยนะครับขวามือก่อนจะถึงวงเวียนเนี่ยก็จะมี KFC มีอเมซอนสำหรับใครที่ห่วงว่าจะใช้ชีวิตที่สุพรรณบุรีตรงนี้ลำบาก ก็ให้ดูเลยครับว่าตรงนี้ใกล้ๆเลยนะครับ ใกล้ๆเลย จากตรงนี้ไปตรงบริเวณบ้านที่เราจะพาไปรีวิวนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 20 กว่านาทีเท่านั้นเองนะครับผมรีวิวความเจริญผมขอรวบเป็นการเดินทางไปทีเดียวเดินนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะมาใช้ชีวิตที่อู่ทองก็ลองดูครับเนี่ยครับจากกรุงเทพชั่วโมงครึ่งได้อย่างนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบ้านกันเลยดีกว่าครับผมมีอะไรบ้างไป
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
เอาละครับแล้วตอนนี้นะครับผมพาทุกท่านนะครับมาอยู่ที่บ้านทุ่งดินดำแล้วนะครับ ที่เราทำการปรับปรุงแล้วนำเสนอการขายในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมเลยครับ ด้านนอกด้านในห้องนอน ห้องน้ำห้องโถง ห้องรับแขก รวมถึงห้องครัวนะครับ ว่าแต่ละจุดเนี่ยมีจุดเด่นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มจากข้างนอกกันเลยดีกว่าครับผม เอาละเหมือนเดิมครับผมขออนุญาตกลับกล้องนะครับ นี่เอาละครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ทาง ด้านนอกของตัวบ้านนะครับ นี่ ให้ดูครับ บรรยากาศ นี่ ตรงนี้นะครับเป็นมุมจิบกาแฟยามเช้านะครับ ซึ่งผมชอบมากๆเลยนะครับ ตรงนี้เราจะทำเป็นเก้าอี้ยาวให้2ฝั่งนะครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้าง นะครับวิวที่มองเห็นนะครับจากการนั่งจิบกาแฟตอนเช้าตรงนี้ก็จะเป็นวิวภูเขาของอู่ทอง เราอยู่ในเขตอู่ทองนะครับ แล้วก็ถ้ามองตรงไปเนี่ยเราก็จะเห็นเพื่อนบ้านอยู่นะครับ ตรงนี้มีไฟฟ้าประปาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้คือฝั่งตรงข้ามนะครับของเรา ตรงนี้ก็จะเห็นธงสีขาวแล้วก็พร้อมป้ายตรงนี้ที่เห็นอยู่นะครับ อันนี้ก็คือทุ่งดินดำแคมปิ้งนะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากเราไปประมาณสัก100 เมตรเท่านั้นเองนะครับ ตัวบ้านนะครับหันหน้าไปทางทิศตะวันออกก็คือทางด้านนี้นะครับ เป็นทิศตะวันออกนะครับ ตรงนี้ก็มุมภูเขาเนี่ยอยู่ในส่วนของทิศใต้นะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือนะครับลมเย็นมากๆเลยนะครับ เป็นทิศเหนือ แล้วก็เราจะเห็นว่ามีเพื่อนบ้านติดกันนะครับ เอาละตัวบ้านนะครับก็จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ 8 เมตรนะครับ ลึกอยู่ที่ 10 เมตรนะครับ ก็จะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ประมาณ 80 ตารางเมตร แต่ว่ามันไม่ได้เล็กแค่นี้นะครับ จริงแล้วมันใหญ่มาก ใหญ่มากคืออะไร ถ้ารวมพื้นที่ใช้สอยทางด้านหน้านะครับ ที่เราเห็นเป็นระเบียงของเราเนี่ยซึ่งตรงนี้มันใหญ่มากเลย แล้วก็ด้านข้างด้วยนะครับ บ้านหลังนี้เฉพาะหลังที่1นะครับ ก็จะมี พื้นที่ใช้สอยอยู่ประมาณ 120 ตารางเมตรเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะเอาโต๊ะอาหารมาตั้งนะครับ มานั่งกินข้าว มาทำกิจกรรม ทำอะไรเงี้ยครับ ตรงนี้นี่ทำได้เลยเพราะมันใหญ่มากนะฮะผมอินเสิร์ตให้ดูนี่ เห็นไหมฮะ ตรงนี้เฉพาะลานหน้าบ้านอย่างเดียวเนี่ยนะครับ โอ้โห จะทำอะไรนะครับ จะเอาต้นไม้มานั่งตัดแต่งกิ่ง จะเอาโต๊ะกับข้าวมาวางทำกับข้าวจากข้างหลังบ้านแล้วก็เดินมากินหน้าบ้าน หรือแม้กระทั่งในอนาคตจะต่อเติมเป็นห้องเล็ก ๆ อีกสักห้องหนึ่งนะครับ ก็ยังสามารถที่จะทำได้นะครับ แต่จริงๆแล้ว ไม่ต้องครับผม ไม่ต้องต่อเติมตรงนี้ <laughs> เพราะว่าเรามีอันนี้ นี่ <laughs> เนี่ยครับผมเรามีบ้านให้อีกหนึ่งหลัง เนี่ยครับ เรามีโครงสร้างบ้านนะครับ เรียกง่ายๆว่า เรากั้นอย่างเดียวครับ ปูกระเบื้องกั้นห้องก็คือเป็นบ้านย่อมๆอีกหนึ่งหลังเลยนะครับ อันนี้มีพื้นที่ 10 คูณ 10 นะครับ สรุปแล้วก็คือเฉพาะหลังขวามือนะครับ ที่ยังสร้างไม่เสร็จเนี่ย ตรงนี้ก็อีก 100 ตารางเมตรนะครับ ใหญ่มาก เนี่ยครับ เข้าไปดูกัน นะครับ หลังคาก็เป็นหลังคาลอนคู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยคือ บรรยากาศคือมันเย็นมากๆเลยเนี่ยครับ นี่อันนี้คืออุปกรณ์ที่เหลือจากการรีโนเวทนะครับ ผมก็ไม่ได้เอาไปนะครับ ก็ให้ไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เนี่ยครับพื้นเนี่ยตรงเนี้ยเทให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็โครงสร้างข้างบนเนี่ยก็คือเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับ เราแค่ ติดประตูติดหน้าต่าง มุงหลังคาเอ้ยไม่ใช่มุงหลังคาสิติดประตูติดหน้าต่างทำฝ้า แล้วก็ จะเพิ่มเติมห้องน้ำอะไรก็แล้วแต่สุดแท้แต่ จะ รีโนเวทนะครับ ก็คือสามารถที่จะทำตรงนี้ได้เลยนี่ ตรงนี้ให้ดูก่อนทางด้านนอกเห็นไหมฮะ ซื้อ1ได้ถึง2ตรงนี้สำหรับคนที่เป็นครอบครัวไม่ใหญ่ก็ทำเป็นที่จอดรถก็ได้ หรือคนที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงแมว ตรงนี้ผมว่าก็เหมาะนะฮะมาทำเป็นแบบที่ให้แมวเดินนะครับ เอาตะข่ายมากั้นหน่อยไม่ให้แมวออกไป แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกัน จอดรถก็ได้ด้วยนะครับ ทางด้านข้างบ้านเนี่ยผมก็เก็บรายละเอียดให้หมดแล้วนะครับ ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยเนี่ยครับ สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในบ้านดีกว่าว่าในบ้านเนี่ยเราให้อะไรบ้างนะครับไป ขออนุญาตนะครับเอาละ ข้างในบ้านนะครับ เข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอห้องโถงขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วเราก็จะมีจุด นะครับ ผมทำให้อย่างละเอียดเลยนะครับ ก็จะมีจุดที่ติดตั้งแอร์ให้เรียบร้อยนะครับปลั๊กไฟทั้งหมดนะผมเดินสูงตามมาตรฐานนะครับ อยู่ประมาณเอวของผมเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่อง อันตรายนะครับ แล้วก็มีกล่องควบคุมกล่องไฟฟ้าอยู่ข้างหน้านะครับ ฝ้านี่เป็นฝ้าหลุมนะครับ มีไฟซ่อนด้วยนะครับ สามารถที่จะเปิดไฟได้เปลี่ยนสีได้นะครับ เอาละอันนี้ห้องนอนที่1นะครับ เป็น master bedroom เลยก็คือนี่ จะมีหน้าต่างบานตายให้2บานนะครับแล้วก็ หน้าต่างทุกบานแล้วก็จะติดเหล็กดัดไว้ให้หมดนะครับอันนี้เราไม่ได้ติดเองนะครับมันมากับบ้านอยู่แล้วนี่ มองไปก็จะเห็นวิวภูเขาสวยๆเลยแต่จริงๆเราไม่ต้องมองจากห้องนอนก็ได้เราไปมองจากระเบียงหน้าบ้านดีกว่า นะครับ ตรงนี้นะครับ เวลาเรานั่งนะครับก็นี่ จุดติดตั้งทีวีก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับซึ่งเป็นผนังผืนใหญ่มากเลยนะครับส่วนตัวพื้นเนี่ยผมเลาะออกทั้งหมดนะครับแล้วก็ปูกระเบื้องแกรนิโต้ใหม่อย่างดีเลยรวมถึงทำคิ้วบัวนะครับเวลาเราทำความสะอาดจะได้ไม่เลอะนี่อ่ะเรามาดูห้องนอน2ต่อนะครับ ห้องนอนที่2กับห้องนอน master bedroom เนี่ยใหญ่เท่ากันเลยเพียงแต่ว่าห้องนอนที่2เนี่ยจะไม่มีในส่วนของบานตายนะครับจะมีหน้าต่างอยู่1บานแต่ว่าตอนนี้ขนาดผมรีวิวเนี่ยวันนี้ เป็นวันที่11 ธันวาคม 2567 ยังได้บรรยากาศลมเย็นๆเลยครับผม ตอนนี้ที่นี่อากาศดีมากๆเลยนะครับเข้าฤดูหนาวจริงจังแล้วนะครับเย็นเลยเอาละลืมบอกไป ตัวประตูทุกบานนะครับเราใช้เป็น UPVC หมดเลยนะครับรวมถึงนะครับกรอบประตูด้วยฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเรื่องจะมีปลวกมีอะไรมากินนะครับตรงนี้ไม่ต้องห่วง เราจัดการ ด้วยวัสดุที่ปลวกไม่สามารถกินได้นะครับ ข้างในบ้านนะครับค่อนข้างที่จะโอโถงแล้วก็เวลาเราเปิดเนี่ยครับประตูหน้าต่างต่างๆเนี่ยลมที่พัดผ่านเข้ามาเนี่ยเป็นลมเย็นนะครับ นี่ต่อมาเป็นห้องครัวนี่ present นิดนึง ห้องครัวนะครับผมจะมีในส่วนของประตูกระจกนะครับซึ่งจะกั้นเอาไว้ เวลาเราต้องการที่จะดูใครทำอะไรอยู่ในห้องครัวหรือเปล่าอย่างเงี้ยเราก็สามารถโหม่เข้ามาดูได้แล้วก็เปิดเข้าไปเนี่ย นี่ ก็จะเป็นห้องครัวผมก็จะปูกระเบื้องแกรนิโต้ให้อีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าจะเปลี่ยนสีเพราะว่าเวลาเราทำครัวเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีเศษอะไรหล่นเลอะอะไรเงี้ยครับสีขาวเนี่ยมันทำความสะอาดยากกว่าก็เปลี่ยนเป็นสีครีมซะนะครับอันนี้เราให้ซิงค์น้ำนะครับพร้อมกับชุดวางเตาแก๊ส1ชุดเลยนะครับสามารถที่จะทำครัว เรียกง่ายว่าเหมือนครัวฝรั่งนะเอาไว้ตรงนี้ได้เพราะว่าครัวไทยผมเทพื้นไว้ข้างหลังแล้วอันนี้เราไปต่อเติมทำข้างหลังได้เลยนะครับเอาละมาดูต่อนะครับตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของพัดลมดูดอากาศให้1ตัวนะครับปลั๊กต่างๆนะครับเวลาเราจะอุ่นอาหารอะไรเงี้ยจำเป็นต้องใช้ก็จะมีให้ส่วนตรงโซนนี้นะครับที่เห็นก๊อกน้ำโผล่ขึ้นมานี้อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่วางเครื่องซักผ้านะครับใครที่เข้ามาอยู่บ้านหลังนี้แล้วก็เนี่ยครับซักผ้าอยู่ตรงนี้เลยนี่ไฮไลท์อย่างหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของห้องน้ำนี่ใครคิดว่าอยู่ต่างจังหวัดแล้วห้องน้ำจะไฮโซไม่ได้ ไม่จริงนะครับ <laughs> อันนี้ผมเป็นคนเนี้ยบเรื่องนี้นะครับห้องน้ำแล้วก็จะประกอบด้วย อ่างล้างหน้านะครับแล้วก็ตัวกระจกเนี่ยผม ใช้เป็นตัวนี้เลย นี่มีไฟด้วยเห็นไหมครับสำหรับใครที่จะมา เรียกง่ายว่าแต่งหน้าแต่งตาจะไปงานอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะมาใช้กระจกตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็นี่ครับจะมีในส่วนของ นี่ปลั๊กเอาไว้ใช้กับไดร์เป่าผมนะครับปิดกันจุ๊บนี่ แล้วก็ประกอบไปด้วย rain shower พร้อมกับผมทิ้งสายไว้ให้แล้วนะครับใครที่จะใช้น้ำร้อนน้ำอุ่นก็คือสามารถใช้ได้เลยนะครับมี rain shower สแตนเลสให้1ชุดนะครับแล้วก็มีก๊อกเอาไว้สำหรับทำความสะอาดห้องน้ำต้องการใส่ถังน้ำอะไรเงี้ยก็มีก๊อกให้นะครับ นี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของชักโครกก็ทำความ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ชุดอุปกรณ์ต่างๆเป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับพร้อมกับบานกระทุ้งระบายอากาศนะครับข้างในก็ปูเป็นลายหินอ่อนสีขาวตัดกับสีเทาเข้มนะครับ นี่ เป็นไงครับ บ้านหลังนี้นะครับ ใครมาเนี่ยผมว่าสิ่งแรกที่ชอบเนี่ยคือว่าหนึ่งก็คือพื้นที่ขนาดใหญ่นะครับผมบอกก่อนนะครับใครที่จับจองบ้านหลังนี้ไปนะครับพื้นที่ของบ้านหลังนี้จะมีขนาดอยู่ที่2ไร่กับ35ตารางวาถือว่าใหญ่มากๆเลยนะครับ มีพื้นที่สำหรับทำอย่างอื่นอีกเยอะเลยอันนี้เดี๋ยวผมเปิดประตูข้างหลังเข้าไปนะครับ ทางด้านหลังนะครับพอเราเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยผมก็จะเทพื้นเผื่อไปให้อีกประมาณสัก2เมตรเศษๆนะครับเอาไว้ทำครัวนอกเอาไว้เรามาตากผ้าซักผ้าอย่างเงี้ยครับตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ย โอ้โห ก็จะมีบ่อน้ำให้1ลูกแต่ว่า <laughs> นี่ อันนี้ให้ไปด้วย นะครับดินตรงนี้ครับดีมากเลยครับสามารถที่จะปลูกพืชปลูกอะไรได้ทั้งหมดเลยนะครับรอบๆนี้ก็จะมีเนี่ยครับมะขามมะม่วงขนุนมะพร้าว ฝั่งนู้นก็เป็นมะม่วงนะครับสุดเขตแดนของเรานะครับผมชี้ไปไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่าก็จะมีหลักนะครับอยู่ก่อนถึงอ้อยนิดนึงนะครับสุดคันเขตเราก็คือขอบบ่อตรงนี้เองแล้วก็ตรงนี้ไล่ยาวมาเลยนะครับมีพื้นที่2ไร่กับ35ตารางวา นี่ เป็นไงครับ ด้านหลังก็จะมีไฟให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ออกมาทำอะไรกลางค่ำกลางคืนเนี่ยก็คือมีไฟให้รอบเลยซ้ายขวาหน้าหลังนะครับส่วนทางด้านหน้าเนี่ยจะพิเศษหน่อยก็คือมีให้3ดวงเลย ครับผมดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับแต่ท่านก็คงอยากที่จะทราบราคาแล้วนะครับว่าบ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่นะครับบ้านหลังนี้นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านโค้งนะครับ อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับบรรยากาศวิวภูเขาสวยๆเลยนะครับแล้วก็อันนี้ผมรีโนเวทให้ทั้งหมดเลยนะครับขนาดพื้นที่อยู่ที่2ไร่กับ35ตารางวานะครับท่านจะได้บ้านที่รีโนเวทเสร็จแล้ว1หลังนะครับแล้วก็โครงสร้างอีก1หลังนะครับ ในราคาอยู่ที่ 1,890,000 บาท ค่าโอนค่าภาษีหลายตังค์เลยนะครับ แต่ผมออกให้ทั้งหมดเลย นี่เป็นไงนะครับ ใครที่ต้องการบ้านเอาไว้พักผ่อนนะครับ หรือต้องการบ้านเอาไว้ให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ มาอยู่ใกล้กรุงเทพเดินทางมาเยี่ยมเดินทางมาหาได้นะครับ ก็ ตรงนี้นี่ผมก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ตรงนี้มีบ้านเพื่อนบ้านเนี่ย เดี๋ยวผมขึ้นโดรนไปก็จะอินเสิร์ตภาพให้ดูนะครับ ลายล้อมเลย หน้าปากซอยมีร้านอาหาร ห่างเราไป100 เมตร มีคาเฟ่ โอ้โห ได้ขนาดนี้ในราคาเท่านี้นี่ผมถือว่าไม่แรงเลยนะครับ ราคาดีมากนะครับ ใครที่สนใจรีบนัดเข้ามาชมนะครับ เพราะว่า ผมนานๆจะมีบ้านอย่างนี้สักครั้งหนึ่งไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยทำด้วยความตั้งใจนะครับ ใครที่ เชื่อใจผม ใครที่คิดว่า บ้านหลังนี้คุ้มค่าก็ลองนัดเข้ามาชมเข้ามาดูก่อนครับ ก่อนตัดสินใจเนี่ยท่านมีสิทธิ์นะครับ เงินอยู่กับท่าน ท่านดูเต็มที่เลย ถ้าพอใจก็วางจองกันนะครับ เอาละครับ วันนี้ผมขออนุญาตจากไปด้วยวิว 360 องศา แต่เป็น 360 องศาแบบโดรนนะครับ ก็คือจะบินวนอยู่ข้างบนเลย ให้เห็นบรรยากาศโดยรอบเลยนะครับ ใครที่ชอบบรรยากาศวิวภูเขา ใครที่ชอบบ้านโล่งๆ ลมเย็นๆ มีเพื่อนบ้านนะครับ ตรงนี้นี่น่าสนใจเลย แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ